ไฟไหม้บ้าน บ้านเสียหาย เฟอร์นิเจอร์เสียหาย รถยนต์ก็เสียหายเช่นกัน แต่ทำไมประกันถึงไม่คุ้มครองคะ ฟังแล้วมันก็ยังงง เพราะว่ารถยนต์ก็เสียหายไง แต่ประกันไม่คุ้มครองค่ะ เพราะอะไร ประกันไฟบ้านคุ้มครองอาคาร คุ้มครองส่วนเฟอร์นิเจอร์ แต่ในข้อยกเว้นในส่วนของประกันไฟบ้านนั่นก็คือรถยนต์ค่ะ ในกรณีที่เกิดไฟไหม้ในลักษณะแบบนี้ เสียหายอาคารเสียหายเฟอร์นิเจอร์ก็เสียหาย ในส่วนของรถยนต์ถือว่าเป็นข้อยกเว้นประกันก็เลยไม่คุ้มครอง แล้วรถยนต์ที่เสียหายต้องไปเคลมในส่วนไหนคะ รถยนต์คุณจะต้องไปเคลมในส่วนของประกันรถนั่นเอง แต่ประกันรถที่สามารถคุ้มครองได้ก็คือประกันชั้นหนึ่งแล้วก็สองบวกเท่านั้นถึงจะคุ้มครองในกรณีที่รถยนต์ไฟไหม้นั่นเอง ฉะนั้นไฟบ้านคุ้มครองอาคาร คุ้มครองเฟอร์นิเจอร์ แต่ไม่คุ้มครองรถยนต์นะคะ เป็นข้อยกเว้น ส่วนประกันรถคุ้มครองก็คือตามชั้นหนึ่งกับชั้นสองบวกเท่านั้นประกันถึงจะคุ้มครองในกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้เท่านั้นค่ะ ฉะนั้นมีอะไรให้ช่วยไงสามารถโทรปรึกษาได้เดี๋ยวฉันค่อยแนะนำให้ค่ะว่าประกันคุ้มครองอะไรอย่างไรบ้าง ฉะนั้นโชคดีนะคะ